<laughs> บางคนดูคลิปครูนะเหมือนนางฟ้าบางคนบอกนางฟ้าของหนูรักครูจังเลยครูแบบเมตตาแล้วครูก็อบอุ่นมากๆยังไม่เคยเห็นครูในลุคนี้ใช่ไหม อยากเห็นไหม ชอบครูทรงพลังและสวยด้วย เนาะ อ่ะมาฟังเพลงนี้กันแล้วเดี๋ยวปล่อย inner กันซึ่งมันสำคัญมากกับการทำ TikTok ใครยังหลงทางและไม่กล้าปลดล็อกเรื่องนี้คุณจงทำซะ เพราะว่า TikTok เขาไม่ได้มาเล่นๆปีปีนี้ครูมาช่วยพี่น้องชาว TikTok เพราะครูรู้ว่าปีนี้เราจะเจอกับอะไร เขาจะโหด <laughs> เดี๋ยวพี่ เอ ไอ ปรับนะเขาจะแบบ ยากแค่ไหนแล้วเขาจะอวยใคร และเขาจะสนับสนุนใครเราจะเป็นหนึ่งในคนที่เล่นและเสียเวลาเปล่าหรือเรียกว่าเหยื่อหรือเปล่าหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นและประสบความสำเร็จสร้างตัวตนได้สร้างยอดได้มีเงินในบัญชีและสร้างตัวตนได้ เอาแบบไหนวันนี้ครูจะมาปลดล็อกให้ถ้าใครกดติดตามและนะคะ See first มี See first ไหมเออเห็นไลฟ์ครูทุกไลฟ์นะคะทุกครั้งเข้ามาเก็บคีย์จงหาสมุดปากกากระดาษมาจดเพื่อที่จะเอาสิ่งนี้ไปทำให้ชีวิตของคุณในออนไลน์พรีเมียมและประสบความสำเร็จมากขึ้นถ้าคุณประสบความสำเร็จเร็วสิบล้านร้อยล้านไม่ใช่แค่การปลดหนี้ ในปีนี้แต่ว่าคุณอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐี ที่เป็นอีกหนึ่งคนในออนไลน์ก็ได้ค่ะและหลายคนทำเรื่องนี้เรื่องนั้นคนสำเร็จรู้แต่บางคนที่กำลังทำอยู่ยังไม่รู้ครูจะมาเผยเคล็ดลับให้ค่ะ